สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามมาตอบไป ในค่ำคืนของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกแล้วก็นายกก็จะครบวาระการดำรงตำแหน่งคือวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นะครับเราก็จะมีการประกาศให้มีการเลือกตั้งโดยลงนามโดย ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำ องค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละแห่งนะครับโดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับประกาศตัวนี้ก็จะลงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 โดยในประกาศตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับเรื่องการรับสมัครนะครับเรื่องการรับสมัครไม่ว่าจะเป็นกำหนดวันรับสมัครนะครับก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 กำหนดเขตเลือกตั้งแล้วก็กำหนดนะครับวันเลือกตั้งซึ่งวันเลือกตั้งนั้นก็คือวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกอบต.แล้วก็สมาชิกสภาอบต.วันนี้เราก็จะมาเติมเต็มนะครับความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเตรียมการเลือกตั้งอบต.เช่นเคยนะครับ ก็โดยเฉพาะเรื่องคำถามนะครับทุกประเด็นที่ท่านผู้ชมอยากจะรู้เรื่องอะไรพิมพ์เข้ามาได้พิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับก็เช่นเคยครับรายการของเราในช่วงแรกก็จะเอาประเด็นคำถามต่างๆที่ได้รวบรวมมานะครับเพื่อจะได้เล่าสู่ท่านฟังแล้วก็ตอบประเด็นคำถามนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ ทั้งท่านผู้ชมครับท่านเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจนะครับกดนิ้วโป้งนะครับเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะครับแล้วก็ ท่านก็แชร์ไปยังกลุ่มต่างๆนะครับ อยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเลือกตั้งคนอีกจำนวนมากนะครับที่เขายังไม่รู้ แต่ว่าไม่รู้จะเข้าหาข้อมูลได้อย่างไรนะครับยังเข้าไม่ถึงรายการของเรานะครับท่านก็สามารถที่จะแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆได้นะครับ จะมาพูดคุยในประเด็นแรกเลยนะครับ คำถามแรกครับ ผู้สมัครสอบต.ใช้ชุดขาวใหญ่ ได้ไหมคะ หมายความว่าการสมัครครั้งนี้นะครับ จะ ผู้ที่จะสมัครนั้นสามารถ ใส่ชุด ขาวหรือชุดปกติขาวไปถ่ายรูป แล้วก็สามารถไปยื่นใบสมัครได้ไหมอันนี้คือประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2นอกจากนั้นยังสามารถที่จะเอาภาพชุดปกติขาวนี่แหละนะครับไป ติดขึ้นป้ายคือถ่ายภาพทำป้ายหาเสียงได้ไหมอันนี้คือประเด็นแรกเลยนะครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับอันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจซะก่อน นะครับโดยระเบียบของทางอบต.เนี่ยนะครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะชุดสอบต.หรือชุดนายกอบต.หรือผู้รวมๆก็คือชุดสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย หลักๆก็จะมีชุดปกติขาวแล้วก็ชุดสีกากีเนี่ย นะครับในระเบียบของเขาเนี่ยเขาจะไม่เมื่อพ้นวาระแล้วก็คือเมื่อครบกำหนดวาระแล้วนะครับเขาจะไม่ให้สวมเครื่องแบบ เหล่านี้ อันนั้นคือในส่วนของระเบียบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันนั้นคือหมายความว่ายังไงหมายความว่า เมื่อครบวาระแล้วท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะสวมเครื่องแบบเพื่อไปแสดงตน นะครับเพื่อให้คนรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งหรือไปสวมเครื่องแบบเพื่อไปร่วมงานต่างๆงานประเพณีต่างๆหรืองานราชพิธีต่างๆอย่างเนี้ยไม่ได้นะครับไม่ได้นั่นคือระเบียบว่าด้วยเครื่องแต่งกายของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่สิ่งที่ท่านถามคือ ท่านเคยเป็น ย้ำนะครับว่าท่านเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็อยู่มาจนครบวาระหรือ เคยเป็นมาก่อนนะครับสมัยก่อนๆก็สุดแท้แต่ ประเด็นก็คือสามารถที่จะนำรูปภาพนะครับที่ เป็นเครื่องแบบปกติขาวหรือเครื่องแบบสีกากีนะครับที่เป็นเครื่องแบบที่เราเคยมีสิทธิ์ใส่ นะครับในอดีตเพราะว่าตอนนี้มันครบวาระแล้วไปยื่นสมัครได้ไหม คำตอบคือ ทำได้ครับ นะครับท่านสามารถนำรูปภาพที่มี ท่านสวมเครื่องแบบปกติขาวหรือเครื่องแบบสีกากีซึ่งเป็นเครื่องแบบที่ท่านเคยมีสิทธิ์สวมในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วท่านก็เอารูปภาพนั้นไปยื่นสมัครได้ แล้วท่านก็สามารถนะครับนำรูปภาพเหล่านี้นะครับไปขึ้นป้ายหาเสียงได้นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกันกับท่านสวมเครื่องท่าน พ้นจากตำแหน่งแล้วท่านครบวาระแล้วท่านใส่ไปในงานต่างๆอันนั้นไม่ได้แน่นอนแต่นี่คือท่านแค่เอารูปภาพนะครับรูปภาพ ที่ท่านเคยเป็นเอาไปยื่นใบสมัครนะครับแล้วก็เอาไปทำป้ายหาเสียงอันนี้ทำได้ทำไมทำได้เพราะว่ากฎหมายเลือกตั้งนั้นนะครับหลักๆคือถ้าใครจะทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันต้องเข้าลักษณะองค์ประกอบความผิดกฎหมายเลือกตั้งคือ เป็นการหลอกลวงนะครับก็คือเป็นการหาเสียงโดยการหลอกลวง ให้เข้าใจผิดในตัวผู้สมัคร กรณีที่เราสมัครเนี่ยแน่นอนครับคนที่อยู่ในตำแหน่งอ่ะมันสมัครไม่ได้อยู่แล้วเพราะครบวาระแล้วพ้นวาระแล้ว นะครับจึงไม่มีอะไรที่จะเข้าองค์ประกอบเป็นการหลอกลวงไปได้เลยแต่ กฎหมายเลือกตั้งนะครับแนวทางการปฏิบัติก็คือนอกจากคนที่จะหาเสียงนอกจากจะเอารูปภาพนะครับ ในกรณีที่ตัวเอง เคยมีสิทธิ์นะครับเครื่องแบบต่างๆมีสิทธิ์ไป สมัครได้แล้วก็ขึ้นภาพป้ายหาเสียงได้นอกจากนั้นยังสามารถใช้เขาเรียกว่าใช้ฉายาตัวเองเนี่ย ไปใช้ฉายาตัวเองไปหาเสียงได้ฉายาคืออะไร ฉายาก็คือ คุณงามความดีที่แต่ละคนเนี่ยสะสมมาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ถ้าเอ่ยถึงฉายาเอ่ยถึงชื่อนี้คนในตำบลหรือคนในหมู่บ้านหรือคนในเขตเลือกตั้งจะรู้เลย อย่างเช่นอดีตเคยเป็นกำนัน อดีตเคยเป็นกำนันแต่ปัจจุบันนี้พ้นตำแหน่งแล้วหรือเกษียณแล้วนะครับถ้าเอ่ยถึงกำนันแดงอย่างนี้ในตำบลของท่านนี่คนรู้จักหมดเลยอย่างนี้ท่านก็สามารถที่จะเอาคำว่ากำนันแดง มาขึ้นบนป้ายหาเสียงแล้ว ต่อมาก็ค่อยใส่ชื่อจริง นาย จานโจ้ยนามสกุลจานจิโหลยผู้สมัครเบอร์500อย่างนี้ก็ได้ฉะนั้นคำว่ากำนันแดงเนี่ยถามว่าปัจจุบันเป็นกำนันไหมไม่ก็คือเกษียณแล้วหรือพ้นจากตำแหน่งแล้วเพียงแต่ว่าเป็นฉายาหรือ คนที่เคยอดีตเป็นครูนะครับเป็นครูถ้าพูดถึงครู จ้วย ครูจ้วยหรือครูอะไรก็สุดแท้แน่นะครับถ้าเอ่ยขึ้นชู ครูคนนี้คนก็รู้จักเลยทั้งที่เขาเป็นระดับผอ.นะ ทั้งที่เขาเป็นระดับผอ.แต่ชื่อเขาฉายาคนจะรู้จักในนามเนี้ยอย่างเงี้ยก็เอานำมาขึ้นป้ายหาเสียงได้นะครับนี่คือฉายาอย่างกับผมเนี่ยถ้าผมไปสมัครนะถ้าผมไปสมัครเนี่ย คนก็จะรู้กันในนามนวัตจัดไปใช่ไหมครับก็คือช่อง YouTube หรือช่อง Facebook ผมเนี่ยคนจะรู้จักนะครับผมก็สามารถเอาขึ้นนวัตจัดไปแล้วค่อยใส่ชื่อจริงนายนวัตบุญศรีผู้สมัครหมายเลข500อย่างนี้นะครับดังนั้นคำถามที่ท่านถามมา สั้นๆแต่ว่าผมขยายความก็แล้วกันว่า ผู้สมัครสอบต.ใส่ชุดขาวใหญ่ได้ไหมคะก็คือการใส่เนี่ยหมายความว่า เอารูปภาพนะคำว่าใส่นี่ไม่ใช่ใส่ไปแสดงตน ในงานต่างๆหรือแสดงให้รู้ว่าตัวเองมีดำรงตำแหน่งอยู่อันนั้นไม่ได้แต่ถ้าสวมเครื่องแบบแล้วไปถ่ายรูป แล้วเอามาสมัครหรือสวมเครื่องแบบแล้วเอาไปขึ้นป้ายหาเสียงอันนี้ทำได้นะครับสามารถทำได้ เอาละครับแค่คำถามแรกก็อธิบายยาวพอสมควรนะมาคำถามที่2ครับ